กุลอะรออัยตุมจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด อัคบิรูนีบอกฉันหน่อยสิ บอกอะไร มาตะดอูนมินดูนิลลาห์สิ่งที่พวกเจ้าเคารพ กราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อารูนี แสดงให้หน่อยสิมาซาคละกูมินัลอัรฎ์ สิ่งต่างๆเหล่านี้สร้างอะไรบ้าง ที่เห็นอยู่บนหน้าแผ่นดินเนี่ยรูปปั้นของพวกเจ้าเนี่ย สร้างอะไรกี่อย่างในเมื่อ พวกเจ้าเห็นแล้ว อัลกุรอานวะฮยูที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องพวกเจ้าไปสู่การ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องให้พวกเจ้าพินิจพิจารณาความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และพวกเจ้าก็พินิจความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นแล้วกับตาแล้วว่าความยิ่งใหญ่ในการสร้างของอัลลอฮ์ตะอาลานี่มันยิ่งใหญ่จริงๆ ทีนี้ ไหน ขอดูความยิ่งใหญ่ของรูปเจวิตที่พวกเจ้ากราบไหว้ดูบ้าง มีไหม เข้าใจไหมครับ บอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ตะอาลาเสร็จทีนี้ก็มาถึงคราวของ สิ่งที่คนเหล่านี้ ยึดติดอยู่เคารพบูชาอยู่สิว่าจะเอามาเทียบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร มีไหม อารูนี มาซาคละกูมินัลอัรฎ์ ในโลกนี้มีอะไรบ้างที่สิ่งต่างๆที่รูปปั้นที่ทำมาจากหินที่ทำมาจากอะไรนะทำมาจากไม้หรือทำมาจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สร้างอะไรบ้าง มีส่วนในการสร้างสรรค์อะไรบ้างบนโลกนี้ อัลลอฮฺอักบัร หาแล้วเจอหรือเปล่า ไม่เจอ ไม่เจอบนโลกเอาท้าทายอีกอัมละฮุมชิรกุนฟิสสมาวาต หรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีส่วนร่วมในการสร้างชั้นฟ้า สักนิดหนึ่งไหมตรงไหนบ้างที่รูปปั้นเหล่านี้ มีส่วนในการสร้างบนท้องฟ้า บนแผ่นดินไม่มีอ่ะไหนถ้ามีบนท้องฟ้าเอามาดูหน่อยอัลลอฮฺอักบัร คือจริงๆแล้วถามตรงนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบเข้าใจไหมครับ ถามตรงนี้ถามเพื่อปฏิเสธว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไอ้รูปปั้นสามร้อยหกสิบกว่าตัวที่อยู่รอบๆกะบะห์ที่บรรดาพวกมุชริกีนกำลัง ขมักเขม้นเคารพบูชากันทุกวันทุกวันอยู่เนี่ย มันจะเป็นไปได้อย่างไร นะครับที่จะเอาไปเทียบกับการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่า นะครับ ในอัลกุรอานบางอายัดนี่ถึงกับบอกว่าจริงๆแล้วบรรดาพวกมุชริกีนเหล่านี้ก็ยอมรับ ยอมรับว่าท้องฟ้าและแผ่นดินเนี่ยใครเป็นคนสร้าง อัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง แต่ไม่รู้เป็นยังไง นะไม่รู้เป็นยังไงในเมื่อรู้แล้วว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้สร้างท้องฟ้าและแผ่นดินทุกๆอย่างเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมาหมดเลย แต่ไม่รู้เป็นยังไงที่สุดท้ายเวลาอยากจะขอความช่วยเหลือเวลาอยากจะไป บนบานเวลาอยากจะไป อะไรนะเขาเรียกพลีสัตว์ ไปถวายสัตว์ กลับไปถวายให้กับอะไร ให้กับสิ่งที่ตัวเองบูชาวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก เตาฮีดรุบูบียะห์ การเชื่อว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้สร้างเชื่อในอัลลอฮ์ แต่เตาฮีดอุลูฮียะห์ ไม่ได้ให้กับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตาฮีดรุบูบียะห์เนี่ยให้กับอัลลอฮ์หมายถึงว่าเชื่อว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นพระเจ้าเป็นผู้สร้างฟ้าแผ่นดินทุกอย่าง แต่ เวลาถึงคราวที่ต้องให้เตาฮีดอุลูฮียะห์เตาฮีดอุลูฮียะห์ก็คือการกราบไหว้การอิบาดะห์การขอความช่วยเหลือการขอพรการบนบาน ทุกอย่างที่เป็นพฤติกรรมที่มนุษย์ต้องมอบให้กับสิ่งที่ตัวเองเชื่อและศรัทธาเนี่ยบรรดาพวกมุชริกีนเหล่านี้กลับไม่ได้ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไปให้กับ สิ่งเคารพของตัวเองแทน